บนพื้นฐานของความมีวินัย และเคารพกฎหมาย ข้าพระพุทธท้องถิ่น รวมทั้ง จะให้ความร่วมมือ ต่อทางราชการ ทุกโอกาส ข้าพระพุทธเจ้า จะร่วม ด้วยชีวิต ด้วยเกล้าด้วยความ
บ้านนาไฮหมู่ที่เจ็ด ตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ผู้ใหญ่บ้านคือนายนรินทร์ชัยยอดแก้ว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้แยกออกเป็นสองหมู่ คือหมู่ที่สิบหก ผู้ใหญ่บ้านคือนายวันทีพรหมเมตตา ทั้งสองหมู่บ้านมีบ้านเรือนทั้งหมดจำนวน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังคา มีประชากรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ คน อาชีพทำนา ทำไร่อ้อย และค้าขายตามวิถีชาวบ้าน บ้านนาไฮเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ติดป่าสงวนแห่งชาติภูแลนคาทางด้านทิศเหนือ ชุมชนแห่งนี้อาศัยป่ามาตั้งแต่บรรพบุรุษ เทือกเขาภูแลนคาเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารให้กับชาวบ้านนาไฮและชาวตำบลหนองตูม คือลำห้วยปะทาว หรือห้วยช้างซ่อม ในอดีตลำห้วยปะทาวแห่งนี้มีน้ำไหลตลอดปี หลังจากรัฐให้มีการสัมปทานป่าไม้ประกอบกับมีชาวบ้านเข้าไปยึดพื้นที่ทำไร่เลื่อนลอย ทำให้ป่าสงวนแห่งชาติภูแลนคา ถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว กลายเป็นเขาหัวโล้น น้ำที่เคยไหลตลอดปีกลับหมดไป จากที่ชาวบ้านเคยอาศัยป่าทั้งฤดูแล้ง ฤดูฝน และฤดูหนาว ต้องขาดหายไปอย่างไม่คาดคิด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวบ้านหันกลับมาดูแลผืนป่าของตนเอง คือป่าภูโจด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ชาวบ้านนาไฮจึงประกาศดูแลผืนป่าภูโจดมาอย่างต่อเนื่อง เรื่อยมาตามวิถีชาวบ้าน ห้ามไม่ให้ผู้ใดตัดไม้ เผาป่า และเข้าเก็บหาของป่า จากพระราชสวนีพระบรมราชินีนาถที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ ด้วยพระราชสวนีพระองค์ท่าน ชาวบ้านนาไฮจึงร่วมกันปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนได้รับรางวัลระดับประเทศ จากเงินที่ได้จากเจ้าหน้าที่ป่าไม้เพียง ห้าร้อย บาท ทำให้ชาวบ้านนาไฮได้ร่วมจัดตั้งกองผ้าป่าหาเงินสร้างป่าเฉลิมพระเกียรติ และจัดตั้งป่าชุมชนภูโจดขึ้นในเวลาต่อมา จากป่าไม้ ขุนเขาและสายน้ำที่ไหลหล่อเลี้ยงชุมชนบ้านนาไฮ อีกทั้งแรงบันดาลใจหลายๆอย่าง ชุมชนบ้านนาไฮจึงได้มอบให้นายนรินทร์ชัยยอดแก้ว เป็นประธานป่าชุมชนภูโจดขึ้นในเวลาต่อมา ต่อมานายสุรชัยนาจำเริญ เจ้าหน้าที่ป่าไม้จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ออกสำรวจป่าสงวนแห่งชาติภูแลนคา เพื่อจะจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติภูแลนคา นายนรินทร์ชัยยอดแก้วเปิดเผยว่า
ก็เนื่องจากว่าป่าอุทยาน จะต้องเป็นการดูแลของเจ้าหน้าที่แต่ป่าภูโจดนั้นมันเป็นป่าสงวนแห่งชาติเพื่อต้องการให้เป็นป่าชุมชนซึ่งชุมชนชาวบ้านนาไฮดูแลมาซึ่งเป็นการอนุรักษ์ป่าซึ่งเป็นสถานที่ที่ที่ต้องช่วยกันดูแลรักษาเพื่อประโยชน์ของหมู่บ้านครับ
คณะกรรมการป่าชุมชนจะมาร่วมดูแลผืนป่าภูโจดจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ ไร่ ไม่จะเป็นการดูแลในเรื่องที่บุคคลเข้าไปเก็บหาหน่อไม้ ที่ชาวบ้านจังหวัดอื่นๆเข้ามาเก็บหา ในพื้นที่ป่าภูโจดจะห้ามโดยเด็ดขาด เข้าไปทำแนวกันไฟป่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคาจากผลงานที่โดดเด่นในด้านรักษาทรัพยากรป่าไม้ ทำให้ชาวบ้านนาไฮ ขอรับทุนสนับสนุนจากกองทุนซีฟ หรือกองทุนทางสังคม จำนวน หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาท มาขุดลอกบ่อน้ำ รั้ว และเสียงตามสาย นายนรินทร์ชัยยอดแก้วเปิดเผยว่า
เนื่องจากว่าบ้านนาไฮนั้นเป็นบ้านที่ แห้งแล้งแต่ปรากฏว่าขอโครงการซิปซึ่งปรากฏว่าขอไปนั้นเป็นการ ไม่อนุมัติคณะกรรมการไม่อนุมัติ พอหลังจากนั้นเราได้ขอไปอีกชุดที่สองคณะกรรมการที่มาจากส่วนกลางมาจากจังหวัดเขาไม่ได้มาตรวจสอบถามรายละเอียดว่า ผลงานของบ้านไฮมีอะไรโครงการอะไร ผมก็ได้บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่บ้านไฮอนุรักษ์โดยเฉพาะป่าภูโจดซึ่งเป็นต้นน้ำลำธาร และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นโครงการบ้านไฮที่ปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติที่สาธารณประชา ยี่สิบเอ็ด ไร่ อันนี้คงจะเป็นผลงานเด่นชัดของพี่น้องชาวบ้านไฮครับ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหัน ได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน เก้าหมื่นแปดพัน บาท ให้ชาวบ้านนาไฮ อบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า หรือ รสทป ยิ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวบ้านมากไปอีกหลายเท่าตัว นางสาวมลฤดีพงศพัง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านหันวิทยา เจ้าของรางวัลความเรียง ในหัวข้อนักอนุรักษ์น้อย จนคว้ารางวัลลูกโลกสีเขียว ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมัยเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านนาไฮประชาอุปถัมภ์ ประธานกลุ่มอนุรักษ์น้อย บ้านนาไฮ ประธานกลุ่มของนักสืบสายน้ำ โครงการพ่อแม่ปลูกลูกรักษา และทำฝายชะลอน้ำลำห้วยปะทาว นางสาวมลฤดีพงศพังเปิดเผยว่า
คือสมัยตอนเรียนอยู่ประสบประถมเราได้เห็นความสำคัญของป่าและภูคือเพื่อที่เราจะได้ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดคือเราคือการทำฝายชะลอน้ำพวกเราได้ขึ้นไปทำฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำให้แก่ชาวนาที่อยู่บริเวณชาวนาที่ทำไร่อยู่บริเวณใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันได้ใช้น้ำทั้งตลอดปี และเวลาฤดูร้อน เหตุการณ์ที่เกิดมากที่สุดบนภูคือไฟไหม้ป่า เราก็จะสามารถช่วยป่าตรงนี้ได้คือการไปทำแนวกันไฟค่ะ แล้วก็อย่างที่สามคือการบวชป่า เราจะใช้ผ้าเหลืองที่ผ้าไม่ใช้แล้วเราจะนำมาผูกไว้กับต้นไม้ แล้วเพื่อที่ชาวบ้านที่จะขึ้นไปตัดไม้ เขาเห็นตรงที่เราทำไว้แล้วเขาจะไม่กล้าตัดค่ะ อย่างที่สี่คือการสำรวจน้ำ สำรวจว่าน้ำตรงนั้นขุ่นหรือใสหรือมีตะกอนอะไรบ้าง แล้วก็อย่างที่ห้าคือการยิงหนังสติ๊กปลูกมะค่าโมงบนภู คือเราจะใช้หนังสติ๊กปลูกบริเวณที่เราไม่สามารถขึ้นไปปลูกต้นไม้ได้
เด็กชายธีรชาติโขนภูเขียว ผู้ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นพี่ หยิบเอาประสบการณ์จากการทำงานเรื่องดินน้ำป่า มาบอกเล่าถึงสัจธรรมของป่า บอกเล่าถึงการอนุรักษ์ป่าไม้ ภูเขาสายน้ำ และวัฒนธรรมของชุมชนในหมู่บ้าน จนได้รับรางวัลความเรียงจากลูกโลกสีเขียว ในหัวข้อ ป่าไม้คือบ้านฉันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เด็กชายธีรชาติโขนภูเขียวเปิดเผยว่า
บทของพวกผม พวกผมได้ไปปลูกต้นไม้และบวชป่าและทำแนวกันไฟและการปลูกป่าด้วยยางสติ๊ก การปลูกป่านี้ ได้ไปทำกันหลายคน ผมเลยเก็บเอามาคิด ผมเลยเอามาเขียนเรียงความ ป่าไม้คือบ้านของผม
ป่าภูโจดและลำห้วยปะทาวนอกจากจะให้ความอุดมสมบูรณ์กับบ้านนาไฮแล้ว ยังเป็นตำนานวัฒนธรรมและวิถีชาวบ้านที่ไหลไปสู่ลำน้ำพง หล่อเลี้ยงให้มวลมนุษย์อีกมากเกินที่จะพรรณนา